ตัวนี้เราได้ชั่งน้ำหนักไหมครับตัวนี้
เออมันเป็นตักค่ะ
กะเลยใช่ไหมครับอ่าไม่มีบัตรคิวนะลูกค้าเขาจะมาต่อแถวแบบนี้เลยนะฮะ
เจอกันที่นี่นะ
ตัวนี้แม่ค้าเขาจะมี วิธีในการตวงของเขานะเพราะเขาขายทุกวันนะครับเขาจะรู้ว่าเผ็ด น้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะครับ โอ้โหนี่กี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เล็กต้มแซ่บนะครับผมที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะฮะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมแม่ค้าสวัสดีนะครับผม โอ้โห ลูกค้าเยอะมากๆนะครับทุกคน นี่ครับ
เขาแยกไป อ้าวเหรอคะ เดี๋ยวทำใหม่ก็ได้ทำใหม่ทำใหม่ทำน้ำใหม่ แยกน้ำ น้ำไปเลย น้ำ
ตัวนี้เป็นอะไรครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
อันนี้เป็นน้ำซุปของน้ำต้มเล้ง
น้ำซุปต้มเล้งนะครับตีนไก่ต้มแซ่บนะครับ นี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยบาท
หนึ่ง อ่าครับผมชุดละห้าสิบบาท นี่ครับ มี หลายอย่างนะครับทุกคนโอ้โห มี ตีนไก่นะฮะ ครับน้ำซุปนะครับ หม้อใหญ่ๆเลยนะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ขายดีมากๆนะครับทุกคน นี่ครับ อ่าที่ร้านจะมีอะไรบ้างนะครับ
มีขาหมู มีขาไก่ มีไส้ไส้ใหญ่ มีปอด แล้วมีกระเพาะหมู มีตับหมู
ครับผมราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นที่สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับอืม นี่ครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับโอ้โห มีหลายอย่างนะครับ
เมนูพิเศษก็มีครับหมูตุ๋น
อ่านะครับเมนูพิเศษจะเป็นหมูตุ๋นนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ซี่โครงห้าสิบบาท
อ่านี่ครับตัวนี้เนาะ ครับ
บางบางวันก็มีไม่เหมือนกัน
มีไม่เหมือนกันนะเป็นบางวันนะครับ
แต่เล้งเล้งมีตลอดเล้งมีสี่สิบห้าสิบ
ครับเล้งสี่สิบห้าสิบเล้งนี่จะมีทุกวันนะครับ เมนูแซ่บๆนะครับ นี่เขาจะมา ปรุงกันอยู่ด้านนี้นะฮะ
อันนี้หมูตุ๋นสองคน แล้วก็ขาไก่ห้าสิบแค่
นี่ครับผมพาเดินดูนะครับวัตถุดิบทางร้านนะครับตัวนี้จะเป็น
ขาไก่
ขาไก่นะครับ นี่ อันนี้เป็นขาหมูนะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้กระเพาะหมูครับ
นี่
อันนี้ตับหวานอันนี้ไส้
ไส้นะครับ
ไส้ใหญ่อันนี้ปอดแล้วก็อันนี้หลอดลมครับ
อันนี้ปอด อันนี้หลอดลมอันนี้อะไรนะฮะ
เอ่ออันนี้ตับหวานครับ
อันนี้ตับหวานนะครับอันนี้เป็น
กระเพาะหมู
กระเพาะหมูนะครับ โอ้โห
บางบางวันจะมีไม่เหมือนกันครับ
ครับบางวันจะมีไม่เหมือนกันนะครับ
ของพิเศษอย่างอื่นก็อาจจะมีเพิ่มด้วย
ครับ ก็คือนี่นะฮะตาม
ราคาจะตามนี้เลย
นี้เลยนะครับ ใส่หนึ่งอย่างสามสิบบาทใส่สองอย่างสี่สิบบาท ใส่รวมทุกอย่างห้าสิบบาทนะครับผม ตัวนี้เราได้ชั่งน้ำหนักไหมครับตัวนี้
เออมันเป็นตักครับ
กะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็สี่สิบกระเพาะสี่สิบบาท
อ่า อันนี้สี่สิบบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาปรุงกันอยู่ด้านนี้นะครับ
ก็ใครไม่กินเผ็ดแยกไปก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นเผ็ดกลาง
แยกเครื่องแยกอะไร
อันนี้เผ็ดกลางนะครับ นี่นะครับแซ่บสั่งได้เนาะ ราคาสี่สิบบาทนะครับ
บางคนกินน้อยก็สามสิบสี่สิบห้าสิบก็ได้แล้วแต่ผสมได้หมดเลย
อ่าครับ ผสมกันได้หมดเลยนะครับ
ใช่
นี่ครับโอ้โหอลังการงาน ต้มแซ่บนะครับ สุดยอดมากนะครับดูครับทุกคนมีหลายอย่างมากๆนะฮะ นี่อย่างตัวนี้เขารวมนะ อันนี้รวมมีอะไรบ้างครับตัวนี้
อันนี้ปอดมีปอดกับไส้อันนี้สี่สิบ
ครับอันนี้สี่สิบบาทโอ้โห
อะไรดีครับ
นี่ครับ
ทานเผ็ดไหมคะ
รสจัด
ต้มยำขาหมูค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับแม่ค้า
อ่าอันนี้เป็นปอดกับไส้
ครับ อันนี้เป็น
เป็นน้ำมะนาว
เป็นน้ำมะนาวนะครับ
เป็นน้ำมะนาวแล้วก็มีพริกป่น
ครับผมนี่ ลูกค้าบอกขอรสจัดจัด แซ่บเวอร์ โอ้โห
อันนี้เอา
เผ็ดไหมคะ
นี่ทุกคนนะตอนนี้แถวยาวแล้วนะครับ ไม่มีบัตรคิวนะลูกค้าเขาจะมาต่อแถวแบบนี้เลยนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นน้ำซุป กระดูกหมูใช่ไหมครับ
ซุปเล้งหมู
น้ำซุปเล้งหมูนะฮะ
เอาเอาเผ็ดไหม ตอนนี้ไม่ต้องเผ็ด เผ็ดปานกลาง
อ่าลูกค้าชี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีหลายอย่างนะเพราะตอนนี้ลูกค้ายืนบังป้ายหน้าร้านหมดแล้วนะครับอาจจะไม่เห็นเมนูนะ
เอาเผ็ดเท่าไหร่คะห้าสิบ
อ่าลูกค้าใจเย็นครับผมได้กันทุกคน
เคยดูเปล่าเคยดูเปล่าตะลอนถ่ายคลิปอ่ะเคยดูเปล่า เคยดูเปล่า
มี ไก่แล้วก็มีเครื่องในใช่ไหมครับเครื่องในหมูนะ
เครื่องในหมูใช่ไหม
ครับ
เขาโทรมาบอกนี่ไง
ขาหมูก็มีนะครับ อ่าเมนูทางหน้าร้านนะครับมีเมนูให้ดูนะครับทุกคน ลูกค้าเยอะลูก ลูกค้าบางร้านไม่เห็นป้ายหน้าร้านตอนนี้ นี่ครับโอ้โห น้ำเลี้ยงทั้งหมดมีเติมไหมครับวันนี้ มีมีเติมนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ มีเติมตลอดนะ นี่ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่นี่นะ
ตัวนี้แม่ค้าเขาจะมี วิธีในการตวงของเขานะเพราะเขาขายทุกวันนะครับเขาจะรู้ว่าเผ็ด น้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะครับ
อะไรดีคะเอารวม รวมข้างใน
ตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบรวมนะครับ
พิเศษหกสิบ
พิเศษหกสิบนะครับได้กี่อย่างครับ
เออได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะครับ
สามสิบครับ
โอ้โหนะครับถ้าซื้อไปทำเองไม่ได้แน่นอนนะครับในราคานี้นะ ใช่ไหมครับพี่ซื้อไปทำเองไม่ได้นะเพราะเราต้องซื้อทีละเยอะๆนะฮะ
อย่างละนิดละหน่อย
อืมครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับร้านนี้
รสจัดครับ
รสจัด ปกติทางร้านเรามีรับออกงานอะไรไหมครับหรือว่าขายตามตลาดนัดทั่วไปไม่ได้มีนะครับก็ขายตามตลาดนัดทั่วไปเนาะ นะครับ
อันนี้มัน
แล้วก็บอกว่ารถนี่รถนี้จ่าย
ตัวนี้เป็นต้มเล้งนะครับทุกคนถ้าต้มเล้งราคาเท่าไหร่นะครับ
มีสี่สิบกับห้าสิบจ้า
สี่สิบกับห้าสิบบาทนะครับโอ้โห ตัวนี้คือเราจะแยกน้ำให้ลูกค้านะ
แยกน้ำไป
แล้วก็
แซ่บไม่แซ่บก็สั่งได้
เราจะแยกน้ำแล้วก็จะปรุงให้นะครับอืม
แยกเครื่องปรุงก็ได้
แยกเครื่องปรุงก็ได้นะครับโอ้โหบริการ ทำให้ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวขอยกโชว์ผมหน่อยนะได้ไหมครับกระสอบใหญ่มากนะทุกคนดูครับ <laughs> ราคาอันนี้สี่สิบห้าสิบบาทนะ
สี่สิบบาทจ้ะ
โอ้โหนี่ครับทุกคนสี่สิบบาทนะครับ ยกกระสอบกลับบ้านเลยนะ ไอ้แซ่บเวอร์นะครับผม นี่ถ้าลูกค้าจะซื้อนะเขาก็จะ แยกน้ำให้แล้วก็หรือว่าใครจะปรุงก็ได้หรือว่าจะแยกเครื่องปรุงให้ก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ โอ้โหนี่กี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะครับ ปรุงให้ใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งแบบเผ็ดกลาง นี่นะครับก็เป็นร้าน ต้มแซ่บนะครับเล้งแซ่บนะฮะเล็ก ต้มแซ่บนะครับผมที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับทุกวัน ศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับร้านนี้นะครับผมสุดยอดมากๆนะครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับแม่ครับสามสิบบาทเองนะครับทุกคนก็มาเที่ยว ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตก็มาอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับแม่ค้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม